เพื่อนๆทราบกันไหมคะ การร่วมบุญพิธียกช่อฟ้าถือว่าเป็นการได้อานิสงส์แรง แถมยังช่วยค้ำชูชีวิตให้ไม่ตกต่ำด้วยนะคะ โดยช่อฟ้านะคะถือเป็นส่วนที่อยู่บริเวณยอดสุด หรือเรียกได้ว่าเป็นส่วนสูงสุดของอาคารประเภทศาสนสถานนะคะ มีความเชื่อกันว่าหากใครได้ร่วมบุญยกช่อฟ้าแล้วนะคะ ถือว่าเป็นมหากุศล เนื่องจากเป็นส่วนสูงสุดของอาคารทำให้อาคารสมบูรณ์ ซึ่งในสมัยโบราณนะคะ ช่อฟ้าถือว่าเป็นของสูง ใครที่ได้ร่วมบุญในพิธียกช่อฟ้าก็จะทำให้ชะตาชีวิตสูงส่ง ชีวิตจะไม่ตกต่ำจะไม่ตกไปอยู่ในอบายภูมินะคะ ส่วนประกอบของช่อฟ้าก็จะมีทั้งช่อฟ้าเอก ช่อฟ้าโทนะคะ จากความสำคัญของช่อฟ้าแล้วก็อานิสงส์ของพิธีการยกช่อฟ้านะคะ ยังมีเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งที่จะมาบอกเพื่อนๆกันด้วยค่ะ ว่าวัดแต่ละแห่งนะคะ จะมีการยกช่อฟ้าเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ หากมีใครมาบอกบุญเรื่องพิธียกช่อฟ้าก็รีบสะสมบุญกันนะคะ เพราะโอกาสทำบุญแบบนี้นะคะ หาได้ยากมากค่ะ